สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าจ้า ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้าขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะจ้าที่เข้ามารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแม่จอยจ้า มาพบกับแนวทางฮั่งเส็งจากหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายวันที่7เดือน7จ้ะ วันที่2เดือน7เนาะจ้ะวันที่2เดือน7 2567จ้ามาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้า สำหรับฮั่งเส็งวันที่2เดือน7นี่เป็นแนวทางวันแรกของเดือนเลยเนาะเพราะว่าวันที่1หุ้นปิดไปเนาะจ้าสำหรับ ฮั่งเส็งจ้า ก่อนสิไปรับชมฮั่งเส็งของวันที่2เดี๋ยวมาเบิ่งผลของวันศุกร์ที่ผ่านมากันก่อนจ้าวันที่28เดือน6จ้าแนวทางของเฮาให้ตัวใดไปเนี่ยแนวทางผลสรุป แนวทางของเฮาจ้า กะมาเบิ่งผลสรุปกันก่อนจ้า สำหรับวันที่28เดือน6ฮั่งเส็งรอบเช้าจะเด่นไปที่32วิ่งลูดจ้า สำหรับผลจ้า3ตัวบนรอบเช้า507ล่าง60จ้าโอ้โห สำหรับรอบเช้าของเฮานี่จับคู่ตัวจับคู่มี37 27เข้ามา07เสียดไปอีกมันจะสำหรับ0กะ70 60ก็คือให้20เนาะตัวจับคู่เนาะจ้ะเสียดไป มี36ด้วยอีกมี26ด้วยอีกโอ้โห สำหรับรอบเช้าของเฮาพลาดไปจ้ารอบเช้า ผลของรอบบ่ายมาออกรอบเช้าเต็มๆเลยนอกจากทั้งจอทั้งหลุดเด้งๆกันเลยทีเดียวจ้ะบนหลังโอ้โหสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่ จับแนวทางถูกเอาบ่ายมาเช้านี่ถือว่าเต็มๆกันเลยทีเดียวเนาะ70 70นี่คือเน้นๆกันเลยทีเดียวจ้ะ60ก็มาตรงๆเนาะจ้ะสำหรับรอบเช้านี่0บน0ล่างโอ้โหอยู่รอบบ่ายมาออกรอบเช้าเบิดเลยเต็มๆปังเวอร์ถ้าพี่น้อง FC ท่านใดจับถูกนี่ถือว่าปังเวอร์เลยเนาะจ้ะสำหรับรอบเช้าของเฮา สำหรับ รอบบ่ายจ้ะ7กับ6วิ่งลูดผลของรอบบ่ายบนออก861 61ก็มาตรงๆตัวละพี่น้อง61จ้ะแต่ว่าเห็นผิดตัวเด้อจ้ะเด้อ คู่แรกจ้ะ61ตรงๆเด่น6วิ่งลูด6มา สำหรับ2ตัวล่างจ้ะ14ของเรามี64เข้ามา14สำหรับ1ก็มีจับคู่ให้71ล่างก็มา1ได้อีกเนาะ โอ้โหฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายเมื่อนี้คือ รอบเช้าก็คือบน0นี่มาบนมาล่างกันเลยทีเดียวนี่จะ07 06สำหรับรอบบ่ายกัน1บน1ล่างเนาะจะ61 14โอ้ อันนี้คือผลสรุป หุ้นฮั่งเส็งของวันที่ 28 ที่ผ่านมาตามนี้เลยจ้าแนวทางของเรามารอบบ่ายตรงๆ 61 สำหรับมื้อนี้วันที่ 2 ตามกันต่อลุ้นกันต่อจากแนวทางปิดไปวันเสาร์วันอาทิตย์แถมวันจันทร์อีกมื้อหนึ่งแนวทางสีเดินดีหรือบ่สีมาให้ตามสูตรหรือบ่รอลุ้นจ้าเบิ่งไว้เป็นแนวทางจ้ารับชมไว้เป็นแนวทางแนวทางมีเขามีรุดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันเนาะจะถ้ามักถ้าชอบคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านจ้า สำหรับ ฮั่งเส็งรอบเช้ามื้อนี้เด่นไปที่ 87 วิ่งลูดจ้ะ จับคู่8มี85 80คู่เด่นของเราสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและกะรอบบ่ายจ้ะสายวิ่งสายลูดของเราเริ่มมักตัวได้ชอบตัวได้กะลองพิจารณาเบิ่งได้เนาะจ้ะบางเถื่อบางครั้งแนวทางสามารถทางยากๆอ่ะอาจสิสลับเด้อจะเช้ากับบ่ายตัวจับคู่นี่คือมาได้ทั้งเช้าและก็บ่ายจ้ะแต่ว่าอันนี้แอดจอยแยกรอบให้เนาะ74มักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปลูดได้จ้าหรือว่าถ้ามักตัวที่ ถ้าบ่มักตัวที่แอดจอยจับคู่ให้ก็เอาไป ถ้ามักเลขเด่นวิ่งลูดก็เอาไปจับคู่กับตัวที่พี่น้อง FC มักหรือว่าชอบก็ได้เส้นเดียวกันจ้า74 71 76 75คู่เด่น78รอบบ่ายจะ0 9วิ่งลูดจ้า จับคู่ไปที่08 01 04 05ตามด้วย09 9จับคู่ไปที่95 94 91 9 96จ้ะ ตามด้วย97สำหรับฮั่งเส็งรอบบ่ายวันนี้ขอเน้นไปที่95 96 04 08ละกันจ้ะ สำหรับ7จะเน้นไปที่76 71 8เน้นไปที่84 80 สำหรับแนวทาง หุ้นสายหุ้นหุ้นฮั่งเส็งของเฮามื้อนี้คือตามนี่เลยจ้าวันที่2เดือน7จะแนวทางของเฮาสิเดินดีหรือบ่สิมาตามสูตรให้อีกหรือบ่รอลุ้นจ้าเบิ่งไว้เป็นแนวทางเด้อจ้าเด้อแนวทางมีเข้ามีหลุดจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆจ้ามื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆละกันเนาะขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้รอจะเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าถ้าเห็นโฆษณาก็ฝากรับชมโฆษณาให้ด้วยละกันเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า